ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพิมพ์ปรกโพธิ์นะครับ เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ไม่ได้ตัดปีกนะครับบางท่านก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เนื้อเกิน บางท่านก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขอบกระด้งนะครับ แล้วแต่ละท่านจะเรียกยังไงบางท่านก็จะบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่ยังไม่ได้ตัดปีกนะครับเป็นสมเด็จไม่ตัดปีก ส่วนตัวแล้วผมว่าท่านเจตนาไม่ได้ตัดปีกนะครับเจตนาคือเก็บเอาไว้นะครับ คือความหมายนะครับทำอะไรก็จะเกินหน้าเกินตา ทำอะไรก็เหลืออยู่เหลือกินนะครับ เนื้อจะออกไปทางเนื้อปูนเพชรขาวงาช้างนะครับ ดูเผินๆจะคล้ายๆกับเนื้อจะ สีขาวละเอียดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเมื่อดูใกล้ๆก็จะเห็นได้ว่าที่พื้นผิวขององค์พระจะมีเม็ดมวลสารอยู่นะครับฝังอยู่เห็นไหมครับที่พระพักตร์ขององค์พระ จะมีเม็ดมวลสารฝังอยู่แล้วก็ที่ขอบขององค์พระก็จะมีเนื้อกรุของเมืองกำแพงเพชรนะครับฝังอยู่เช่นเดียวกัน เส้นสุมขององค์พระจะดูหนาใหญ่ทำให้องค์พระมีมิติเกศจะทะลุสุมนะครับ เม็ดใบโพธิ์ก็จะดู คมชัดนะครับ ทำให้องค์พระดูมีมิติ จะมีเส้นอาสนะอยู่นะครับ ดูขอบด้านข้างขององค์พระนะครับจะมีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนด้านหลังขององค์พระก็จะเรียบนะครับ จะมีเม็ดมวลสารให้เห็นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ เมื่อผ่านกล้องขยายสูงจะเห็นได้ว่าเนื้อของ องค์พระนะครับมีความละเอียด เหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับเนื้อจะออกไปทางสีขาวงาช้าง แต่ว่าจะมีเม็ดมวลสารนะครับมากมายให้เห็นไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวง แล้วก็ เม็ดแร่ทองนะครับ ที่ฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ นี่คือความสวยงามและก็ความเป็นธรรมชาติดูเข้มขลังนะครับ เหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้ว่าดูเพลินๆถ้าไม่ขึ้นกล้องขยายสูง เหนือพระก็จะดูละเอียดจะดูเป็นสีขาวธรรมดานะครับ แต่เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นเม็ดมวลสาร มากมายเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ งดงามและก็ดูเข้มขลัง